นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและกังวลใจ คุณลองนึกภาพดูสิครับราคาทองคำทะลุระดับ 4,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสัญญาณของความไม่แน่นอนในโลกเศรษฐกิจที่กำลังส่งผลกระทบต่อทุกคน แต่ที่น่าสนใจคือสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ มาดูกันให้ละเอียดครับ และผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเหมือนเพื่อนสนิทที่ชอบเล่าข่าวสารดีๆ แต่ก่อนอื่นลองคิดดูสิครับการที่ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนแห่ซื้อคืออะไรที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเกราะป้องกันในช่วงที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าหรือวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเช่นตอนเกิดวิกฤตไฟแนนเชียลในปี 2008 ทองคำก็พุ่งขึ้นมาเป็นอย่างนี้เพราะผู้คนมองว่ามันปลอดภัยกว่าหุ้นหรือเงินสดที่อาจลดค่าได้ง่ายๆวันนี้เวลา 16 นาฬิกานายแมสซิมสันนักวิเคราะห์อาวุโสจากบริษัทสโตเน็กได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าราคาทองคำได้พุ่งทะลุระดับ 4,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และสาเหตุหลักมาจากนักลงทุนที่คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เรียกว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงร้อยละ 0.25 ในช่วงปลายเดือนนี้และอาจลดอีกครั้งในเดือนธันวาคมเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขการจ้างงานที่ไม่น่าประทับใจนี่คือคำแถลงจากนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดที ณประกาศก่อนหน้านี้เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจลองนึกภาพดูครับถ้าดอกเบี้ยลดลงมันหมายความว่าเงินกู้ยืมจะถูกขึ้น ดังนั้นผู้คนอาจยอมลงทุนน้อยลงและเศรษฐกิจอาจช้าลงแต่สำหรับทองคำมันอาจเป็นโอกาสที่ดีเพราะนักลงทุนหันมาซื้อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแทน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้นครับแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปเลยราคาทองแบบเรียลไทม์ได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.4 มาอยู่ที่ 4,200.11 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อเวลา 6:59 น.ของวันนี้วันที่ 15 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นในขณะที่ราคาทองคำสัญญาซื้อขายล่วงหน้างวดส่งมอบเดือนธันวาคมก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.4 เหมือนกันมาอยู่ที่ 4,218 ดอลลาร์ต่อออนซ์มันแสดงให้เห็นว่าตลาดกำลังตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อข่าวสารเหล่านี้ แต่เอาเข้าจริงๆนอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้วนักลงทุนจำนวนมากยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับการ shutdown หน่วยงานรัฐของสหรัฐที่อาจเกิดขึ้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวเมื่อวานนี้วันที่ 14 ตุลาคมว่ารัฐบาลสหรัฐจะจัดทำบัญชีภายในวันศุกร์นี้วันที่ 17 ตุลาคมเพื่อระบุโครงการต่างๆที่ริเริ่มโดยพรรคเดโมแครตและอาจปิดในช่วง shutdown เพราะขาดแคลนงบประมาณความไม่ชัดเจนนี้ทำให้ทุกคนสงสัยว่าหน่วยงานรัฐบาลกลางจะกลับมาเปิดทำการตามปกติเมื่อไหร่ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมเช่นการบริการสาธารณะหยุดชะงัน ก็หรือแม้แต่การจ้างงานในภาครัฐลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆครับถ้าสำนักงานใหญ่ๆหยุดทำงานมันอาจทำให้ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องต้องชะลอตัวลงเหมือนกัน และนี่คือจุดที่เริ่มเข้าสู่ความขัดแย้งที่น่าสนใจมากขึ้นครับ ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่กระตุ้นราคาทองให้พุ่งคือความตึงเครียดทางการค้าที่กลับมาลุกโหมอีกครั้งระหว่างสหรัฐกับจีนนักลงทุนส่วนใหญ่หวั่นเกรงว่าข้อพิพาทระหว่างสองมหาอำนาจเศรษฐกิจนี้จะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์ได้ขู่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว วันที่ 10 ตุลาคม ว่าจะเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนสูงถึง100%ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดรวมกันกระตุ้นให้เกิดการซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องเพราะทองคำถือเป็นสินทรัพย์ ที่ปลอดภัยในช่วงที่มีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจโลก แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกันคุณคิดว่าสงครามการค้านี้อาจหลีกเลี่ยงได้ไหม หรือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการปรับสมดุลเศรษฐกิจ บางคนอาจโต้แย้งว่าการเพิ่มภาษีอาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการปกป้องเศรษฐกิจในประเทศ แต่คนอื่นๆ อาจเห็นว่ามันทำให้โลกเข้าสู่ภาวะถดถอยมากขึ้น และทองคำก็กลายเป็นตัวบอกใบชัดเจน สรุปแล้วราคาทองคำที่พุ่งขึ้นนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นภาพสะท้อนของโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่มารอยเตอร์ บลูมเบิร์ก ข่าวทั้งหมด https://www.js100.com/n/site/news/index ตลาดทองคำราคาพุ่งขึ้นต่อเนื่อง แล้วคุณล่ะครับ คุณเห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยของเฟดหรือไม่ หรือคิดว่าสงครามการค้า US China จะยุติได้อย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่าทุกคนมองอย่างไร